สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง วันนี้จะพามาขยายเชื้อสังเคราะห์แสงนะครับ ก็ขั้นตอนไม่มีอะไรมากนะครับ เชื้อสังเคราะห์แสงที่เคยถ่ายลงใน Facebook ที่แดงๆวันนั้นนะครับ วันนี้ก็สีออกจากคล้ำแล้วนะครับ พอขยายเชื้อได้แล้วนะครับ ผมก็เลยทำการต่อเชื้อนะครับ วันนี้ได้ขวดน้ำสิงนะครับ ในขวดน้ำประมาณ หกลิตรนะครับ มาจำนวน แปดเก้า ใบนะครับ เรามาทำการขยายเชื้อนะครับ หัวเชื้อก็อาหารของเชื้อก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีไข่กับชูรสนะครับ นิดหน่อย มันใส่ไม่เยอะนะครับ ชูรสส่วนมากจะเน้นไข่นะครับ ไข่ผมก็จะใส่ไปประมาณขวดละสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไม่มากนะครับ เออประมาณสองช้อนโต๊ะ ก็ใส่ไข่ลงไปในขวดอย่างในภาพนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำนิดหน่อยแล้วเขย่าให้เป็นฟอง ให้น้ำกับไข่เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะนำหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อที่เชื้อเดินดีแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเอามาเติมประมาณสัก ยี่สิบซีซีนะครับ ต่อขวด ยี่สิบซีซีก็ประมาณสักแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำดื่มเรานะครับ แก้วปกติขนาดปกติก็จะใส่ไปนะครับ ใส่ไปประมาณ ยี่สิบซีซี แล้วก็จะเติมน้ำให้เต็มนะครับ จะเติมน้ำให้เต็ม ไม่ถึงกับเต็มมากครับ ไม่เหลือประมาณคอขวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไล่ฟองอากาศออกให้หมดสักหน่อย แล้วก็นำไปตั้งในที่แดดนะครับ มีแดดแบบแดดตอนเช้าก็ได้ครับ แดดเช้าไม่ต้องแดดทั้งวันก็ได้ครับ ให้แดดเช้าๆจะดีนะครับ สังเคราะห์แสง ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าใส่อาหารให้เขาเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะน็อก น็อกอาหารนะครับ เหมือนคนกินอิ่มมากๆครับ ก็จะจุกนะครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ